ยังอยู่กันที่เรื่องของวงการแพทย์นะครับ โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ร่วมมือนะครับกับทางสกพอ.ร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงนะครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยในประเทศไทยในอนาคตแล้วยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถด้านอุตสาหกรรมการแพทย์ของประเทศไทยด้วย จะช่วยให้คนไทยนั้นเข้าถึงการรักษาโรคด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ในราคาที่เหมาะสมเทียบเท่ากับผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศครับ โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับและทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับหรือว่าสกพอ.หรืออีกภาษาหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับคือ EEC ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพัฒนาศูนย์ปฏิบัติการผลิตและทดสอบผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงที่ได้มาตรฐานในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเพื่อขับเคลื่อนพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงนะครับอย่างเช่นการผลิตเซลล์บำบัดเซลล์ต้นกำเนิดการรักษาด้วยยีนและวิศวกรรมเนื้อเยื่อเป็นต้นเป็นการเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศโดยเฉพาะในด้านอุตสาหกรรมการแพทย์มูลค่าสูงด้วยครับ
โดย2หน่วยงานก็จะช่วยกันบูรณาการทั้งงานวิจัยพัฒนาและการให้บริการด้วยผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงในประเทศไทย สู่นวัตกรรมการแพทย์สมัยใหม่ที่นำออกมาใช้งานจริง เพื่อเป็นทางเลือกแก่ผู้ป่วยในการเข้าถึงผลิตภัณฑ์การแพทย์ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและได้มาตรฐานเพื่อดึงดูดนักลงทุนในอนาคตค่ะ
ความร่วมมืออันนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจของฝั่งเราที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ เราอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำให้เกิดความสำเร็จ เพราะสุดท้ายมันก็จะคือเป็น Product หรือเป็น Service นะครับที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ในประเทศไทย และประเทศไทยจะเป็นเจ้าของเรื่องพวกนี้นะครับ ซึ่งกว่าจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยมันควรต้องมีการพัฒนามีการวิจัยนะครับ มีการลงทุนที่จะ พูดง่ายๆว่าเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยมาทำวิจัยในคนไข้ของประเทศไทยในประเทศไทยให้ได้คำตอบที่เป็นที่น่าเชื่อถือก่อนนะครับ เพราะเรื่องพวกนี้เนี่ย ถ้าคุณทำโดยที่ไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นสากล ไม่มีมาตรฐานเพียงพอนะครับ ตั้งแต่การทำแลบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่ทำออกมาก็จะไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกให้คนไทยเนี่ยนะครับได้ มีทางออกหรือมีทางเลือกที่จะได้ดำเนินการในเรื่องนี้ แล้วก็ เงินทองก็จะอยู่ภายในประเทศไทยของเราเป็นส่วนใหญ่นะครับที่เพราะเราทำในขณะที่มันเป็น Made in Thailand ได้นะครับ อันนี้ก็จะได้ประโยชน์ทั้งเรื่องสุขภาพ แล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับ
งั้นเราเห็นว่าตรงนี้มีศักยภาพที่สูงมากที่จะ เอาของที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเอาไปต่อยอดได้ครับในลักษณะของมีผลิตภัณฑ์ในบ้านเราแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นการขายความสามารถของประเทศไปได้อีกเยอะเลยนะครับและ business model ที่เกิดขึ้นจากที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปเนี่ยเราคิดว่าเราสามารถจะขยายผลไปในลักษณะอาจจะเข้าไปขยายในพื้นที่ใน EEC อาจจะมีการขยายไปทำอยู่ไปจับกับโรงพยาบาลเพื่อให้เห็นว่าจากผลิตภัณฑ์ที่มีสามารถเอาไปใช้รักษากันได้จริงๆ เพราะว่าในพื้นที่ EEC เนี่ยเราพยายามที่จะดึงคนเก่งๆมาทำงานบ้านเรา แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยการมี ระบบนิเวศโดยเฉพาะอย่างนี้เรื่องสาธารณสุขที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมาก
โดยความร่วมมือครั้งนี้นะครับนอกจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วทางสกพอ.ยังมีการประสานความร่วมมือไปยังโรงเรียนแพทย์และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยเพื่อช่วยกันเสริมสร้างระบบนิเวศให้ประเทศไทยนั้นมีขีดความสามารถในการผลิตและรักษาโรคด้วยเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ขั้นสูงรองรับความต้องการจากทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงยกระดับความเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ของประเทศไทยให้มีเทคโนโลยีการแพทย์ที่ล้ำสมัยทัดเทียมกับนานาชาติ